ง กับหน้ามาสร้างโอ้ กับลางมาลา ก็บอกคุณโยม ท่านจ๋าฉันยังไม่อยากจะจร นี่ทินนครก็จรจากฟ้า5 โมง กว่า ต้องจากโยมไป สุ่มเสียงก็แห้งเลี้ยวแรง ก็หมดเอื้องคาย ไหลหยดนาจนเปียก จีวร จนจิต จนใจ ต้องไกลอาวรณ์ขอลา โยมก่อนแล้วกันทุกคน ร้องบอกจะล้าง น้ำตาแทบล่วงเป็นห่วงแสนห่วง ญาติโยมของฉัน อีกสักเมื่อไหร่ ก็เราจะได้ พบกัน อีกคงนานวันน่าจะพบ ญาติโยม จะจำทิวทัศน์หน้า บ้านเจ้าภาพไว้ จะจำหน้าโยม โยมโยม โยมโยมทุกคน เอาไว้ก็ฉันจะจำใส่ใจก็นอไว้ชายจีวร ถ้าผิดนะจะนึก ถ้าลืมจะถามนะชื่อเสียงเรียงนามหมู่บ้านนี้ชื่อ อะไร ลองบอกจะล้าง น้ำตา สะอื้นไปแล้วนะ ลองบอกจะล้าง น้ำตา สะอื้นพระบอกน้ำตาตื้นจริงๆโยมจ้า มีแบงค์เก่าๆสักใบ มีแบงค์เก่าๆสักใบก็เอามาเช็ด น้ำตาไปแล้วนะโยมจากพิจิตรโน่นพิษณุโลกมากันไกล ลองบอก จะลา น้ำตาสะอื้น พระบอกน้ำตาตื้น มาแล้ว ไปเลยนะโยม หวยเหยก็อย่าไปเล่นกันเยอะนะหวยโยม458 458อย่าไปเล่นกัน โอ้สาธุสาธุสาธุ โอ้อายุมั่นขวัญยืน ลองบอกจะลา น้ำตา สะอื้นพระบอกน้ำตาตื้น จริงๆโยมจ้ามีแบงค์เก่าๆสักใบ ก็เอามาเช็ด น้ำตา คุณโยมท่านจ๋า ฉันต้องจากจรลาโยมลุง โยมป้า โยมตา โยมยายลาโยมผู้ชายลาโยม ผู้หญิงวันนี้ต้องจากกันไปแล้วจากจริงๆคุณโยมชายหญิง มารับ เอาพร รับราชการก็ขอให้งานดีเกินลาภยศ สรรเสริญสุขสม ประสงค์เลื่อนขั้น เลื่อนชั้น ก็งานยืนยง ให้รู้ลดลงก็มีแต่ความเจริญทำมาค้าขายแล้วก็ให้ คล่องคล่อง ทำมาค้าขายแล้วก็ให้ คล่องคล่องก็ดุจดังน้ำไหลคลองเอ้ยไม่ขาดสายให้โยมคิดเงินก็ขอให้เงิน มากองถ้าโยมคิดทองมากองตรงหน้า หลังวี หลังวันก็ฉันจะขออวยพร เอารางวัลที่เท่าไหร่กันแหมพอบอกรางวัลเมื่อกี้ยังไม่ยกมือเลยอะพอบอกให้พรรางวีรางวัลยกมือมับเลย <laughs> รางวี รางวัลฉันจะขออวยพร ถูกลด ตะลี รางวัลที่สอง รางวัลที่หนึ่งพระจอง เหรอจริงๆไม่ได้เราให้โยมไปแล้วแหละพูดเล่น รางวัลที่หนึ่งนะก็ให้โยมไปสัพ พระพุทธา นุภาเวนะสัพ พระธรรมา นุภา เวนะ ขอเดชเดชะมาคุ้มครองญาติโยมสัพพทุกข์ สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเสนียด จันไล เจงให้ไกล จาก ให้ไกล จาก คุณโยม พรใดอันประเสริฐ พรอันใดได้รับเลิศ ขอให้โยมทุกคนทุกท่านในที่นี้จงประพฤติปฏิบัติแต่ความดีอาตมาทั้งสามรูปช่วยกันประคับประคองนำเอาสัจธรรมคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระพุทธ สัมมาสัมพุทธเจ้า มาให้ญาติโยมได้ฟังสิ่งไหนท่านดีเก็บเข้าไปประพฤติปฏิบัติ อาตมาเปรียบเสมือนขึ้นมาขยมผลไม้โยมผลไหนที่ดีโยมก็เก็บเอาไปผลไหนที่เป็นน้ำของธรรมะโยมก็ทิ้งยัดไว้ใต้เก้าอี้ก็ได้ไม่ต้องเอาไปเอาแต่ธรรมะขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งที่ดีเอานำไปประพฤติปฏิบัติแต่คิดว่าญาติโยมที่มาทุกคนนี้เป็นคนดีก็ขอให้ญาติโยมรักษาคุณงามความดีเปรียบเสมือนเกลือรักษาความเค็มฉันใดให้โยมรักษาความดีเอาไว้ท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนาขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีให้โยมได้รับสิ่งที่โยมคิดโยมที่โยมอยากจะได้พันสำริด พันสำเร็จทุกโยมทุกท่าน เทอญ
ทุกพร้อมกัน
วังก็มีเทพการาชนี
นั่งยก ใส่สองชุดแล้วก็ จัดไว้ขอรถเอโก้หน่อย
มันคนละตัว
เอาไปประเคนพระคุณเจ้านะนี่เราจะมีคนสองคนเดินตามหน้าไป ไม่